สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend ผมลีโอพุทธ และคลาวเดียจักรพันธ์ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ด ประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง
สนับสนุนโดย True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์จะอยู่กับผมที่นี่นะฮะและพร้อมๆกับเปิดพื้นที่เพื่อที่จะต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษมาพูดคุยกันในแบบสุด Exclusive วันนี้เราจะมีโอกาสได้ต้อนรับนางเอกดังจากยุค เก้าสิบ นะครับนั่นก็คือพี่ดาชฎาพรรัตนากรนั่นเองนะฮะหรือว่าคุณปีที่คุณผู้ชมนั้นรู้จักกันดีจากละครที่โด่งดังมากๆในยุคนั้น นั่นก็คือเรื่องของศีรษะมารนั่นเองวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของบทบาทของพี่ดาเขานะครับในเรื่องของความเป็นนักธุรกิจ เรื่องของความเป็นนักสังคมสงเคราะห์ รวมถึงเรื่องของความเป็นผู้จัดละครนะครับแล้วก็ในบทบาทของนักแสดงด้วย ซึ่งเธอนั้นอาจจะกลับมารับงานให้เราได้รับชมกันอีกเร็วๆนี้ครับยังไงอดใจรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับพี่ดาที่นี่ในรายการ True Insider Weekend ครับ ในยุคนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องยอมรับนะฮะว่าพี่ดาเนี่ยไม่ว่าจะแสดงเรื่องไหนก็โด่งดังเป็นพลุแตกทุกๆเรื่องเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศีรษะมาร
จริงๆปีเนี่ยคือตัวละครที่ร้ายซะด้วยซ้ำนะจนทุกคนอ่ะมันลืมตัวละครตัวอื่นไปหมดเลยอ่ะมันเหลือแค่ปีตัวเดียวอะไรอย่างนี้
อืม อืม คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญคนสวยของผมเรียบร้อยแล้วพี่ดาชฎาพรรัตนากรสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
คุณปีของพวกเราอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใครๆก็คงจะจำได้นะฮะกับบทบาทของคุณปีนะฮะจากเรื่องศีรษะมารที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆละครหลายๆคนช่วงนี้พี่ดาเหมือนกับหายๆไปแต่ก็เริ่มจะกลับมาใช่ไหมเราก็เห็นเริ่มเห็นตามสื่อต่างๆเยอะขึ้น
เริ่ม ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นสื่อในรูปแบบละครแต่ว่าเป็นสื่อทางลักษณะอ่าออกรายการเป็นเพจเป็นอะไรก็ยังพอเห็นพี่บ้างเมื่อก่อนพี่ไม่ได้เล่นเลยไม่ไม่ได้เล่นเลยทั้ง
ครับ ออกรายการ
ไอ จี ทั้งตัวเพจอะไรเงี้ยมันอาจจะหายไปเลยอะไรเงี้ยตอนนี้
คือหายไปทำธุรกิจอะไรอ่ะพี่
ของพี่พี่ทำร้าน
ช่วงนั้น
เอ่อเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับผิวอะไรเงี้ยค่ะ
จุดเริ่มต้นขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะว่าตอนนั้นพี่ดาเล่นเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกนะพี่ใครเป็นคนชักชวนเข้าวงการ
พี่มาจากหนังใหญ่ ทุกคนนะอาจจะงงๆเห็นพี่ก็จากละครเลยใช่ไหมแต่จริงๆพี่มาจากหนังใหญ่นายซีอุยแซ่อึ้ง
ใช่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวอร์ชันนั้นใครเล่นเป็นคุณเป็นลุงซีอุยนะฮะ
และ <laughs> เอ่ออาจารย์ ชลประทานจันเรือง
อ๋อเวอร์ชันนั้น
อืม เวอร์ชันนั้นเลยพี่อะมาจากเรื่องนั้นแล้ว ในขณะเดียวกันที่หนังกำลังจะ เข้าโรงอ่าหนังกำลังจะเข้าโรง อีกไม่กี่วันอ่ะก็พี่ก็ได้รับการทาบทามจากช่องเจ็ด
อืม
ให้มาลงเรื่องไผ่แดงแทนนักแสดงอีกท่านหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็คือตัวนางเอกอะค่ะมันอาจอาจจะมีปัญหาเรื่องคิวเรื่องอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
ครับ อื
ก็เลยมาเป็นระหว่างหนังที่กำลังจะฉาย
ม
เราก็มาลงละครของช่องเจ็ด คือไผ่แดง
เออแต่สมัยนั้นจริงๆแล้วเนื้อหาละครมันก็หลากหลายเนาะ
อ่า
มันมีมันมีความหลากหลายกว่าปัจจุบันป่ะ
พี่ชอบนะ ถ้าละครยุคเก่ามันเหมือนกินใจจนถึงทุกวันนี้เอาละกันคือจำกันไม่ลืม
อืม มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้เล่นละครนานแค่ไหนอะทุกคนก็ยังจำในทุกๆเรื่องของพี่ได้
จำได้
มันไม่ต้องมามีพ็อปที่สวยงามไม่ต้องมามีอะไรเห็นไหมหลักการมันยังกล้องเกิ้งแต่จริงๆมันอยู่ที่ตัวละครอยู่การเล่นอยู่ที่ทุกอย่างเออแล้วก็ตัวบท
ครับ อยู่ที่พล็อตอยู่ที่การแสดงอยู่ที่อะไร ในยุคนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องยอมรับนะฮะว่าพี่ดาเนี่ยไม่ว่าจะแสดงเรื่องไหนก็โด่งดังเป็นพลุแตกทุกๆเรื่องเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศีรษะมารกับบทบาทของคุณปีที่ผมได้พูดถึงเมื่อตอนเริ่มต้นรายการนะครับตอนนั้นความดังความประสบความสำเร็จเนี่ยมันขนาดไหนพี่ช่วยเล่าสถานการณ์บางอย่างที่เราไปเจอเพื่อที่คุณผู้ชมทางบ้านจะได้นึกออกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราแหมมันเปรี้ยงยังไงฮะ
พี่ ขึ้น มามาตั้งแต่กำแพงบุญละ
ฮะ
กำแพงบุญเนี่ยมันมาละมันก็มามาต่อแล้วมันก็ต่อกันมาเรื่อยๆแต่พอมาเป็นปีเนี่ยมันจะเป็นจุดจำของทุกคนจริงๆปีเนี่ย คือตัวละครที่ร้ายซะด้วยซ้ำนะ
เหรอฮะ
ร้าย คือร้ายด้วยความที่ว่ามันรักตัวเองเกินไปมันรักอะมันรักตัวเองมันอยากมีชีวิตอยู่อะมันยอมที่จะ ทำอะไรก็ได้อะเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่แต่ทุกคนด้วยการที่เราเล่น จนทุกคนอะมันลืมตัวละครตัวอื่นไปหมดเลยอะมันเหลือแค่ไอ้ปีตัวเดียวอะไรอย่างงี้
อืม อื ม
คือเป็นตัวเดียว
ครับ
ของเรื่องที่เดินเรื่องแล้วก็ทำทุกอย่างเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาอะไรอย่างเงี้ย
ผ้าพันคอนี้ปิดแผลไว้อยู่เปล่าฮะหรือว่า
<laughs> มันขอไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็คือเป็น prop อันหนึ่งที่แบบว่าจะแบบเราจะจำกันได้นะว่าจะต้องมีรอยแผลที่คอแล้วก็ตัวละครของปีนี่จะต้องมีผ้าพันคอปิดอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชม
ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันต้องคอยเปลี่ยนเปลี่ยนร่างคนอื่น
เปลี่ยนร่าง สมัยนั้นเนี่ยต้องนับว่าพี่ดาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นนางเอกที่ stand out คนหนึ่งเพราะว่า pattern ของความเป็นนางเอกสมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องเรียบร้อยมีผมยาวนะครับเป็นกุลสตรีแต่ว่าพี่ดานี่จะติดห้าวๆอ่ะแล้วผมสั้น ตอนนั้นไม่ทะเลาะกับผู้ใหญ่แย่เลยเหรอพี่ว่าเฮ้ย
เออเดี๋ยวนะ
ทำไมเธอไม่ทำตัวให้มันเหมือนกับดาราคนอื่นๆหรือแบบว่าอะไร
โดนปะล่ะ
ผมไม่สิเพราะว่าผมหลังเอ
<laughs>
อ ผมไม่ผมไม่
ของพี่อะพี่ พี่พี่ก็ไม่เคยคิดว่าพี่จะต้องโดนอะไรเพราะพี่พี่ทำไปด้วยความไม่รู้อ่ะถ้าไม่รู้ก็คือก็
อ๋อ
ก็อยากตัดก็ตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่ากติกามันต้องเป็นยังไงหรอกคือแต่ก็เราก็รู้อยู่ว่าอ่ะอย่างคุณแดนก็ดุอะไรเงี้ยนะแต่พี่ก็ไม่เคยโดนดุอ่ะพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ตัดอ่ะแต่ก็ตัดซะจนแบบมัน
อ๋อ ครับ
สั้นเกินกว่าเหตุอะไรเงี้ยก็เป็นคนเดียวที่แหวกออกมาแล้วก็ไม่ได้โดนอะไรเพราะว่าละครเรื่องต่อไปก็ดัน เหมาะเจาะ
เป็นบทแบบนี้พอดี
หมดเอ่อกระถินริมรั้วขี่มอไซค์
อ่า อ่า
ห้าวห้าวเป้งพี่ก็เลยเป็น จุดรอดของการโดนดุ
ก็เลยอ่าผมสั้นก็กลายเป็นเหมาะกับ character ไปอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเกิดพี่จะกลับมาเล่นละครแบบแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งหมายถึงไม่ต้องบทบทแบบนั้นก็ได้นะฮะแต่อยากจะถามว่าถ้าเกิดพี่จะกลับมารับละครสักเรื่องหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าบทแบบไหนที่พี่รอคอยอยู่เพราะว่าทราบมาว่าพี่ปฏิเสธไปหลายเรื่องมาก
ใช่ อืมอืม คือพี่มีความรู้สึกว่าพี่อะมีศักยภาพพี่อยากเล่นละครที่พี่ได้ได้ใช้ศักยภาพในตัวเอง
ครับ
ในการทำงาน
ครับ
ไม่ว่าจะดราม่าไม่ว่าจะอะไรเนี่ยของของพี่เนี่ยมันได้ทุกมุมอยู่แล้วเพราะว่าพี่อะมาทุกมุมอืมทีนี้ไอ้แค่ตื้นๆเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เราพี่ก็ไม่ค่อย
อืม
พี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากไปกองแล้วพี่อยากทำงานอะเราก็มีกติกาในการรับงานของเราว่าโอเค อยากไปแล้วได้ทำงานมันจะเป็น ต้องอารมณ์เยอะต้องมีอะไรให้เล่นอะพี่รู้สึกว่าถ้าทุกคนรอคอยการกลับมาของพี่อะทุกคนคงอยากเห็นพี่ได้แสดงศักยภาพเหมือนเดิมๆนึกออกไหมไม่ใช่เดินผ่านกล้องมาเพื่อแค่รับงานนี้
อื ม เมื่อปี ห้าแปด ที่ผ่านมานะฮะพี่ดาเนี่ยได้มีโอกาสชิมลางเป็นผู้จัดละครนะครับเรื่องหัวใจมีเงา
ใช
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่ทำเป็นผู้จัดแล้วรู้สึกว่ามันชอบไหมฮะเทียบกับการแสดงแล้วแล้วเรารู้สึกยังไง
่ จริงๆเนี่ย ทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงการเปิดร้านที่พี่เปิดตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยนะโดยที่ทุกคนยังไม่คิดทำธุรกิจและพี่ทำถึงวัยหนึ่งแล้วพี่จะกลับมาเป็น ผู้จัดแทนผู้เล่น
ครับ
นี่ก็เป็น plan plan หนึ่งของชีวิตพี่เหมือนกันนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเออ มันได้ คือมันก็มีอะไรหลายอย่างที่เรา control มันได้อะเราอยู่มานานจนมันเชี่ยวจนมันรู้แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
และมันควรจะเปลี่ยน step ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิด้วยศักยภาพอะไรเงี้ยเออพี่ก็ในนามของผู้จัดพี่ก็ถามว่าพี่ชอบไหมพี่ชอบ
อืม อืม ครับ ครับ เรื่องถัดมาผมทราบมาว่าพี่จะทำเรื่องศีรษะมารอ่า
ตอนแรกเนี่ยพี่ถือลิขสิทธิ์ศีรษะมารอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เอ่อเจตนาก็คือ จะทำเพราะว่ายังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่อะรักที่สุดเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่าพี่ก็ซื้อลิขสิทธิ์ไว้ มันก็ไม่ลงตัวในช่วงที่เราถือมันมีเวลาของมันเนาะอย่างสมมุติเราสึกเราเราถืออยู่กี่ปี
อ๋อ ซื้อมาสามปี
สามปีสี่ปีอ่าต้องมาใช่
ต้องทำภายในสามปีนะอะไรอย่างนี้
เวลาสามปีหรือสี่ปีที่เราถืออยู่เนี่ย เราพยายามเสนอเนี่ยมันไม่ลงล็อกในช่วงจังหวะของ มันดูหนักไปในช่วงนี้แบบภาวะแบบนี้ดังนั้นเนี่ย พี่ขายงานยากมากอ่า
คือนายทุนอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนักที่จะ สร้างในช่วงนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ทำตอนนี้อ่าอยากได้ละครให้มันเบาๆหรือว่า comedy หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นไปตามแฟชั่น
ครับ
ถูกป่ะ และปัญหาเดียวที่พี่ไปกับทุกไปเสนอทุกช่องมาปัญหาเดียวคือใครจะเป็นคนเล่น
อืม
เพราะตัวปีเนี่ย มันจะมีปัญหาคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอ่อองค์ประกอบที่เล่น เล่นเยอะที่สุดก็คือเรื่องตา
ตอนนี้เราได้พูดคุยกับพี่ปีของเราไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้เราต้องขอพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันเข้าสู่ช่วงคำถามคำตอบสุด Exclusive ในรายการ True Insider ช่วงหน้าสักครู่ครับ แล้วพี่ลงพื้นที่แล้วพี่ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยพี่พี่เห็นอะไรบ้างที่พี่อยากจะเล่าอยากจะสื่อสาร
มันได้อรรถรสแบบสัจธรรมเลยนะพี่ก็ไม่เคยเข้าใจคำว่าชุมชนมาก่อนว่ามันต้องแหน่หมาแน่นขนาดไหนอะไรอย่างนี้เนาะยิ่งลงลึกเข้าไปโอ้โหพี่ทำตัวไม่ถูกเลยอะ
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเรามาพูดคุยกับเอ่อเรื่องของพี่ดาซึ่งเอ่อ exclusive มากยิ่งขึ้น เริ่มต้นที่เพจของพี่ดาเลยก็แล้วกันนะฮะโลกหมุนรอบดา ที่มาของเพจนี้มันมันมันมีที่มาที่ไปยังไงพี่
อ่ะ ไม่มีที่มาที่มา
แล้วคิดจะทำอะไรอะพี่ ทำไมถึงเปิดเพจขึ้นมา
<laughs> ไม่ คือพี่อ่ะ พี่เป็นคน เอ่อพวกนี้ไม่ค่อยเป็น
อืมอืมอืม
อ่าเรื่องเพจเรื่องอะไรเงี้ยพี่ก็ซ้อมด้วยการเปิดเพจอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ช่วยช่วยกันให้คนอื่นช่วยสอนอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะตอนแรกก็จะทำเป็นในเชิงธรรมะอะให้ข้อคิดอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้แล้วมันก็แปรผันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้เจตนาจะเปิดเพจมาเพื่อที่จะให้มันมี
ครับ
follower เยอะๆมี income อะไรเงี้ยเราไม่ได้มาแนวนั้นไง
ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
ดังนั้นก็เลยคล้ายๆแบบว่า ลงบ้างไม่ลงบ้างและตามแต่เราอยากจะโพสต์อยากจะบอกอะไรเงี้ยมาช่วงหลังเท่านั้นแหละที่เวลาเรา เราจะออกรอบออกหน่วย ไปชุมชนไปอะไรเงี้ยเริ่มมีการสื่อสารเยอะโอเคดาก็พี่ก็จะบอกเลยว่าปักหมุด ชุมชนนี้ที่นี่ที่นี่จำนวนเท่านี้ ก็คือเป็นการเหมือนสื่อสารให้คนข้างนอกเริ่มรู้ในสิ่งที่เรากำลังกำลังทำ ก็กลายเป็นแบบนั้นไป
ก็คือเป็นการเหมือนออกไปช่วยเหลือไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมพี่เพราะล่าสุดพี่ก็ไปอย่างที่เห็นที่เสื้อทีเชิ้ตเนี่ยก็คือเสื้อสู้ไปด้วยกัน
ใช่
แล้วก็พี่ดา
ก็เป็นเสื้อโครงการ
คือมันเกิดขึ้นเฉพาะเอ่อตั้งแต่ช่วงที่มันเกิดโควิด
พี่เอง
สิบเก้าใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่โควิดใช่ค่ะ
พี่ก็ออกไปทำกับข้าวไปช่วยเหลือคนที่เขาแบบกำลังเหนื่อยกำลังลำบากกันอยู่ใช่ไหม
คือจริงๆถ้าพูดไปพูด ตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือว่าตอนนั้นเริ่มมองในการที่จะ เอาเอาอาหารไปแจกละก็เริ่มที่โรงพยาบาลเริ่มอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ในวันแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีโลโก้หรอก มันก็ขอเป็นขอเสื้อเป็นเสื้อเพนสีขาวก่อนเพราะเรารู้ว่า
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์ถัดมาเนี่ยเราจะทำโลโก้เพื่อติดละให้มันเป็น pattern ให้มันดูเรียบร้อยว่ามันเป็นเสื้อทีมเราอะไรอย่างนี้ก็
ครับ
เป็นจุดเริ่มแรกก็คือเอาอาหาร ไปเสริมทัพให้กับแนวหน้าแพทย์พยาบาลที่ภูมิพลอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าก็ก็เริ่มต้นที่อย่างนั้น แล้วก็พวกก็เป็นพวกเรากันเองนี่แหละค่ะที่ทำ
แล้วพี่ลงพื้นที่แล้วพี่ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่หรือว่า ชีวิตคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยพี่พี่เห็นอะไรบ้างที่พี่อยากจะเล่าอยากจะสื่อสารและพี่คิดว่าเราควรจะต้องแก้ไขอะไร
เคยลงไหมเคยไหมเคยไหมเคยลงไปช่วยไหม
ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยพี่ก็อยู่ที่นี่ทุกวัน
เหรอ
จัดรายการ
มันได้อรรถรสแบบสัจธรรมเลยนะ <laughs> คือทุกคนเนี่ยนะอาจจะมองพี่เหมือน
เหรอเหรอ
เหมือน พี่ก็อยู่ระดับหนึ่งอะเนาะก็คือเหมือนคุณหนูอะ
ครับ ครับ
อ่าพี่ก็มีลูกน้องเนาะ ไปไหน ทุกคนก็จะ คือยังไงอะเราอะก็อยู่ฐานฐานหนึ่งอะที่เราก็มี background ของเรามี backup ของเราอะไรเงี้ย มาวันหนึ่งที่เราต้องลงไปสู่ชุมชนเนี่ยพี่ก็ไม่เคยเข้าใจคำว่าชุมชนมาก่อนว่ามันต้องแหนาแน่นขนาดไหนอะไรอย่างนี้เนาะต้องโอ้โหความเป็นอยู่โอ้โหมันเป็นแบบ ยิ่งลงลึกยิ่งลงลึกเข้าไปโอ้โหพี่ทำตัวไม่ถูกเลยอะตอนแรกพี่
อืม
หืมเขานอนกันตรงไหนวะเนี่ยคือมันของของมันเยอะไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ไปอันไหนมาชุมชนไหนมา
เอาตั้งแต่ทางเดิน ชุมชนแรกแรกนี่ก็เป็นชุมชน เอ่อ โหพี่จำไม่ได้เลย มันตรงดอนเมืองอ่ะ คือมันไปหลายที่มากอ่ะอ่า
แถวดอนเมือง
แถวดอนเมืองก่อนเลยเป็นชุมชนที่เอาข้าวไปลงให้
อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็ไปนั่งคุยกับเขา เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยได้ของจากใครเลย
เหรอ
นี่เป็นที่เป็นเจ้าแรกของเขาอะไรเงี้ยซึ่งโควิดมาประมาณครึ่งทางแล้วอ่ะเพิ่งได้ของครั้งแรกอ่ะแล้วมายืนมองของอ่ะทุกอย่างแบบแววตามายืนมองอาหารอะไรอย่างเงี้ย
คนไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะพี่นะช่วงนั้นผมว่า
อ่าใช่รอย
มันก็ลำบาก
มันก็ไม่มีจริงๆแล้วรอยยิ้มก็ไม่มีด้วย เราจะเห็นยันแววตาเลยอะความ ทุกข์ การมองตาต่ำตก นั่งจิกนิ้วมือโอ้มันหลายสิ่งถ้าเราเก็บรายละเอียดจริงเนี่ยเราเห็นหมดแหละ
อืม
ว่าแบบ อืม สิ่งที่เรา เป็นอยู่หรือกำลังเผชิญอยู่อย่างอย่างร้านพี่พี่ก็โดนนะพี่ก็โดนปิด
นี่ไงผลกระทบมันเกิดขึ้นรุนแรงเหมือนกันนี่ใช่ไหมเพราะว่าสถานเสริมความงามนี่ก็คือเป็น
พี่รายแรก
ธุรกิจแรกๆที่จะโดน
ธุรกิจแรกๆรายรายแรกเลย
เหรอเหรอ
<laughs> รายแรกเลยพี่ก็ โดนแล้ว
ตอนนี้เปิดได้ยังนะ
เอ่อจริงๆเขาปล่อยให้เปิดแล้วแต่พี่ให้เคลียร์พื้นที่แล้วก็ clean ก่อนแล้วพี่ก็ไปเปิดวันที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นลูกน้องตกงานอ่าโอเค เราก็ต้องหาอย่างอื่น support ช่วยให้เขามีลมหายใจต่อไปได้ยังไงก็เลยเป็นโครงการถัดๆมานะ
อืม
อืม
เรามาถามถึงเรื่องของชีวิตส่วนตัวพี่ดาบ้างดีกว่า นี่
อ่า
สวยขนาดนี้
ทำไม
นะครับ
ทำไม
ต้องถามเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยแหละว่าพี่ดาเนี่ยมีวิธีการหรือว่าเทคนิคในการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ไม่มีเลย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่ไม่ดูแลตัวเองผมไม่เชื่อ
พี่เอาเรื่องอะไรอะออกกำลังกายพี่ก็ไม่ออก ก็
อ้าวดูแลผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีเทคนิคมีอะไรไหมฮะ
ถ้าผิวอะพี่ต้องดูแลอยู่แล้วเพราะว่าพี่อะ เป็น
เจ้าของธุรกิจเสริม่ความงาม
พี เป็นเหมือนครู พี่เรียนเรื่องผิวเหมือนแพทย์ พี่เนี่ยลงลึกได้ขนาดนั้น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ดังนั้นนั่นแหละก็คือการเอามาดูแลตัวเอง
อ่ะมาพูดถึงเรื่องของเอ่อหัวใจกันบ้าง
<laughs> สบายดี
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องคนที่จะมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือทราบมานะครับคือคุณผู้ชมเองก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเอ้ยพี่ดาเนี่ยเป็นคนที่สวยนะคนหนึ่งแล้วก็ต้องมีคนที่เข้ามาจีบเยอะแยะอยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
ทำไมพี่ถึงไม่เลือกใครสักคน
พี่ยังไม่อยากเลือกอ่ะ พี่ยัง
เหรอ
มันอาจจะ ก่อนหน้านี้มันก็มีอะนะอ่าโอเคแต่พอดีถ้ามาถามว่าช่วงนี้แล้วเจอภาวะแบบนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะยังรู้สึกว่า มันอาจจะเหนื่อยจากเรื่องอื่นเยอะอยู่แล้วอ่ะก็เลยยังไม่ได้คิดเรื่อง ความรักตอนนี้ มันเหมือนหัวสมองมันโดน
คุณแล้วจะคิดเมื่อไหร่อ่ะพี่หรือหรือพี่คิดว่าพี่
พี่อยู่อย่างนี้พี่
พี่เป็นคนหนึ่งที่แบบสามารถผลิตความสุขได้ด้วยตัวเอง อย่างนั้นน่ะเหรอ
พี่รู้สึกว่าพี่มีความสุขดี
เออ
เออ
อืมอืมอืม
พี่รู้สึกว่าพี่มีความสุขดีแล้วก็ ถ้าพี่จะมีจริงๆอ่ะก็ต้องเป็นตัวมาเติมความสุขไม่ใช่มาเติมความทุกข์นะ
เฮ้ยเออจริงอันนี้ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยเลย
เออ เมื่อไหร่ที่มาปันความสุขพี่ออกไปแล้วมาเติมความทุกข์พี่จะไม่เลือกมัน พี่ไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว พี่ไม่ชอบ ที
เขาโชว์ให้เห็นเห่รอพี่หรือว่าพี่มีความสามารถที่จะเห็นได้ในการกระทำบางอย่างอะไรอย่างนี้แล้วพี่รู้สึก
อ่า ถ้าแค่คุยแรกๆนะโอ้มันมีมาหลายรูปแบบอะ แหมเราก็เหมือนมีเซนส์เนาะเออ มาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะพออ่านเกมออกอะ
อืมอืม
เราก็จะพอรู้แหละอย่างเงี้ยแต่คำว่าเห็นแก่ตัวบางทีอาจจะยังไม่ชัดเจนหรอกแต่ว่าเราจะพอเดาออกในข้อเสีย ที่เราแค่กินข้าวสองมือก็รู้แล้วพี่อะอ่านเกมออกง่ายจะตายอืม
อืม อ๋อก็แปลว่าพี่ก็ไม่ได้ปิดตัวเองอย่างสิ้นเชิงซะทีเดียวก็คือเปิดโอกาสที่จะพูดคุยทำความรู้จักอยู่บ้างแต่ยังไม่เจอที่มันแบบเฮ้ย ใช่อะไรแบบนี้ป่ะครับ
รู้สึกว่าอย่างนั้น
อื
อืม
มอ่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่เรื่องนี้ก็อยากรู้นะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่พี่ดาจะมีแฟนสักทีนะฮะ
ตรงไหม เออมันเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากรู้ก็เนี่ยความอยากรู้มันก็ห้ามกันไม่ได้พี่ถ้ามีแล้วมาออกรายการใหม่นะได้ไหมได้ไหมมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
อืมได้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 
อ่ะพี่ดามีอะไรจะฝากถึงแฟนๆที่เขารอติดตามผลงานละครของพี่ไหมฮะแล้วก็ช่องทางในการติดตามตัวพี่ด้วยฮะเชิญเลยครับ
ของพี่เหรอตอนนี้พี่ก็จะมีเพจอะไรค่ะโลกหมุนรอบดา
ครับ
ก็ ก็เอ่อถ้าอยากรู้การเคลื่อนไหวของพี่ว่าทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็อินดี้อะนะคือลงบ้างไม่ลงบ้างมีอะไรถึงจะลงไม่มีก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยลงอ่าไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมาทุกวันมาเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โลกหมุนรอบดาก็จะบอกได้ว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่
ไม่ค่อย active ตลอดอ่า ครับ
อ่าก็มี ไอ จี มิสดา แล้วก็มีร้าน ก็ใช้ชื่อว่ามิสดาเหมือนกัน ไม่มีอะไรแล้วมีเท่านี้พอแล้วมั้ง
ประมาณนี้นะโอเควันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยพี่ขอบคุณมากๆแล้วเราก็ยังร่อคอยเอ่อผลงานละครใหม่ๆจากพี่อยู่นะฮะไม่ว่าจะในฐานะของนักแสดงหรือว่าผู้จัดก็ตามแต่
อ่า ละครยังไม่ได้รับ <laughs> ขอบคุณคะ อืม
นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติมารายการของเรานะครับ
เช่นกัน
เราจะติดตามกันต่อไปนะครับว่าพี่ดาเมื่อไหร่จะมีแฟนแล้วเขาให้สัญญากับเราแล้วนะคุณผู้ชมว่าเมื่อไหร่ที่เขามีเขาจะแวะมาอีกนะครับผมถือว่านี่เป็นการมัดมือชกเลยก็แล้วกันแล้ววันนี้ด้วยเวลาครับต้องขอบพระคุณสำหรับการติดตามรายการ True Insider Weekend นะฮะเราทั้งสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ